จอด้านหลังนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่
เตรียมงานเรื่องอะไรครับ
เตรียมงานเรื่อง Open House ประกวดสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม ซึ่งเป็นโครงงานที่ภาษาเก่าเรียกว่าโครงงาน ภาษาใหม่เขาเรียกว่าโครงการนะคะเนี่ยที่อันนี้นี่เป็นของการโรงแรมนะคะ
หมายถึงว่าเฉพาะในวิไลที่
มีสองสามโรงจะเข้ามาดูด้วยค่ะ จะเข้ามาดูด้วยสองสามโรงเรียนจะเข้ามาดูด้วย อันนี้มันจะต้องมีการประกวดว่าใครเก่งที่สุดเพื่อที่จะเป็นคะแนน อันนี้ของการโรงแรมนะคะนี่การโรงแรมรับทำไมถึงเป็นผ้าขาวม้า หมายถึงสัญลักษณ์ของภาคอีสานด้วยส่วนหนึ่ง ผ้าปูโต๊ะทั้งหมดก็เลยเป็นผ้าขาวม้านะคะนี่กำลังนี่เบื้องหลังกว่าจะสำเร็จพรุ่งนี้จะงามมากพรุ่งนี้จะงามมาก
งานจะเริ่มพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลยเตรียมนี่ค่ะ เตรียมเห็นไหมคะนี่คือการเตรียมมีดนตรีวงดนตรีด้วย เราประกวดนักร้องเพลงพระราชนิพนธ์ได้อันดับ100คะแนนระดับชาติ เด็กผู้หญิงคนนั้นจะมาร้องให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เตรียมก็ให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง แก๊งเนยพัน
อันนี้เป็น
เออใช่ใช่ใช่ค่ะ ดูแลให้เพื่อนด้วยนะคะเนี่ยอันนั้นเนี่ยชื่อแก๊งคนตาโตๆมองแม่มาซิเนยเออเห็นไหมเหมือนสาวแขกเลย พันในปี3แล้วตอนปี1เป็นเฟชชี่อะไรนะคนตัวเล็กนี่ชื่ออะไรนะลูกเออฝนนะเคยออกกับแม่ละฝนยิ้มสวยเออเนี่ยก็เป็นการโรงแรมก็ดูแลทุกโต๊ะไป แล้วก็จะจำให้ได้ว่าเวลามีงานบุญ ท่านสจเวลามีงานบุญแถวบ้านเด็กกลุ่มนี้ก็จะถูกเชิญให้ไปจัดดอกไม้ ให้ไปจัดโต๊ะ ให้ไปจัดมุมนั้นมุมนี้ที่วัด เด็กๆก็ทำไหมลูกทำไหมฝนน่ะทำไหมเออต้องทำนะลูกได้บุญ บุญคืออะไรนะคนยังไม่รู้เลย อยากได้เงินบางคนน่ะบุญยังไม่รู้เลยแก๊งว่าคืออะไร เดี๋ยวแม่จะมาอธิบายเรื่องว่าได้บุญเป็นอย่างไรในชาวพุทธนะคะพันสวัสดีแม่เรียงเออสวัสดีอีก เออนะเดี๋ยวแฟนเพจดูเอาอีกว่า